ด้วยความที่ว่าผมเป็นเชฟ owner แล้วก็เป็นเจ้าของร้านเองเราสามารถใส่ตัวตนกับอาหารที่เราอยากทำลงไปได้เต็มที่ โดยไม่จำกัดคำว่าสัญชาติอาหารหรือประเภทของอาหาร สวัสดีครับผมเชฟโต้งนะครับ ยุทธจักรแสงสัตตาเจ้าของร้าน Gluttony by The Sin ครับ ความหมายแปลว่าตะกละครับ เป็นหนึ่งในบาปทั้งเจ็ดของศาสนาคริสต์นะครับ แล้วก็ by the Sin ก็หมายความว่ามาจากคนบาป แปลเป็นภาษาไทยตรงๆ ก็ความตะกะโดยคนบาป เป็นกิมมิคของร้านนิดหนึ่ง การตกแต่งของร้านนี้นะครับ จริงๆเรามีสองรอบ คือรอบแรกเนี่ยจะออกเป็นทาง homey เป็น cozy cozy หน่อย จะออกเป็นแบบแนวไม้ๆดูสบายๆ แล้วพอผ่านไปสักหนึ่งปีเราก็คิดว่า โอเคเราอยากจะเปลี่ยนคอนเซปต์ให้มันตรงเข้ากับชื่อมากกว่าเดิม ก็เลยทำออกมาเป็นสองแบบ ชั้นสองเนี่ยจะเป็นโซนที่เรียกว่า Heaven Heaven ก็จะออกโทนสีขาวฟ้าออกเป็นแนวขาวๆสวรรค์สวรรค์ดูสบายตานะครับ ส่วนชั้นสามเนี่ยจะเป็นโทนแดงดำเลย โซนนี้จะชื่อว่า Hell โหล Hell สระโอข้างล่าง เอาไว้สวัสดีลูกค้าด้วยครับ โซนนี้จะเป็นโซนนรกก็จะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำแดงอย่างเดียว แล้วก็ตกแต่งมีเหมือนเป็นโต๊ะอาหารของแดคูล่า จะมีดอกไม้สีแดงมีไฟมีห้อง wine cellar ที่เหมือนห้องเก็บเลือด ยังไงอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ห้องนี้โซนนี้ส่วนใหญ่จับจะจัด chef's table แล้วก็เป็น private party โอเคสำหรับวันนี้นะครับที่จะให้ชิมก็จะเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า borderless food อ่า borderless cuisine ก็คือจะเป็นอาหารที่ไม่มีสัญชาติ ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะมาใส่วัตถุดิบใส่ผสมอะไรลงไป ก็จะเป็นสไตล์แบบ chef's table มั่ง ก็คือจะเอาของที่มีในตลาดที่ดีที่สุดวันนั้นเอามาทำนะครับสำหรับเมนูแรกวันนี้เราจะเสิร์ฟเป็นหอยนางรมก่อน แต่ด้วยความที่ว่าหอยนางรมของไทยเนี่ยรสชาติจะมีความเป็นโลหะ จะมีความเป็น zinc หรือเป็นธาตุเหล็กสูง เราอยากได้ความนวลมากกว่า ก็เลยจะเสิร์ฟแบบดิบกับตัวน้ำส้มส้มจี๊ดนะครับที่เราปลูกเอง แล้วก็เอามาทำเป็นคาเวียร์เพื่อเสริมความเปรี้ยวเพิ่ม acidity ลงไป แล้วก็จะมีรสของน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราจะทำเป็น snow เล็กๆขึ้นมา เมนูที่สองนะครับก็จะเป็นกุ้งแดง อันนี้เป็นกุ้งแดงจากสเปนที่เราจะเสิร์ฟแบบดิบ สาเหตุที่ผมไม่ได้ใช้กุ้งไทย เพราะว่ากุ้งไทยเวลาเสิร์ฟแบบดิบเนี่ยหนึ่งก็คือค่อนข้างจะสีไม่สวย ความหวานอาจจะไม่เท่า แล้วผมก็อยากจะ present เพราะว่าพื้นเพผมเคยทำงานที่สเปนมาก่อน ผมก็เลยอยากเอาของที่แบบหาทานยาก มาทำเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะเป็นอาหารไทย อันนี้เราจะเสิร์ฟกับซอเบที่เป็นฝรั่งอ่าฝรั่งพริกเกลือ เหมือนฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ แล้วก็จะมีเซวิเช่ที่ซ่อนอยู่ในจานหนึ่งจานจะมีสองส่วน เมื่อทานเสร็จแล้วก็คุณสามารถเราจะเสิร์ฟอีกคอร์สหนึ่งเลย โดยใช้จานเดียวกัน จะมีลูกเล่นซ่อนอยู่ ส่วนจานที่สามนี้จะเป็นแนวอ่าอิตาเลียนคลาสสิกนิดหนึ่ง ก็จะเป็น lobster tortellini ก็คือเป็นเกี๊ยวของอิตาเลียน แล้วเราก็จะใช้ซอสที่ทำจากตัว lobster ทั้งหมด หัว lobster อ่าเปลือกกระดอง แล้วก็เอามาใส่ความเป็น spice แล้วก็รสชาติของความเป็นเอเชีย ผมจะใช้น้ำมันเทียนแดงเขาเรียกอ่าจะมีในอาหารทางอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยเอามาใช้ร่วมด้วยเป็นซอสตัวหนึ่งที่จะออกกลิ่นอายของความเป็นเอเชียนิดนึง แต่ว่ายังคงความที่มันดูเป็นเป็นอิตาเลียนอยู่สำหรับตัวจาน main อันนี้จะเป็นหมูอิเบริโกจากสเปน คนสเปนเขาจะเอามาทำแฮมกัน เป็นแฮมที่แพงที่สุดในโลก แต่วันนี้เราจะเอาส่วนที่เป็นคอ เหมือนคอหมูย่างบ้านเรานี่แหละ เอามาทำเป็นในสไตล์คอหมูย่างนะครับ แต่จะเสิร์ฟแบบ medium rare หรือ medium แล้วแต่ลูกค้าได้ มันจะมีความนุ่มแล้วก็แทบจะกลายเป็นเนื้อวัวไปแล้วราคาค่อนข้างจะสูง เทียบเท่ากับราคาเนื้อวัวได้เลยนะครับ ให้ลองทานดู โอเค อันนี้สำหรับตัวขนมหวานผมเป็นคนที่ชอบทานช็อกโกแลตมาก มันเหมือนเป็นการที่เอาอะไรสักคำหนึ่งเข้าปากแล้วมันจะมี texture ที่ต่างกันถึง สิบ รูปแบบ อยู่ในปากให้มันรู้สึกมันมีความระเบิดอยู่ข้างในสำหรับร้านอาหาร Gluttony by The Sin นะครับ ได้ร่วมมือกับ เค ที ซี ในหนังสือ Culinary Collective นะครับ